หน้ามอมน่าอยู่ผู้คนน่ารัก ธรรมาเป็นหลัก ยึดในหัวใจผู้คน
องค์การบริหารส่วนตำบลนาหม่อม ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง ร่วมงานหล่อเทียนพรรษา ในวันที่ สอง และ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้า นาฬิกาเป็นต้นไป พบกับกิจกรรมหลากหลายในงาน ร่วมหล่อเทียน สิบสอง ราศี ชมการแสดงบาสโลป การแสดงของนักเรียน ฟรีอาหารว่างแบบไทยๆ จุดเช็คอินแนวคิดย้อนยุค กับบรรยากาศแบบไทยๆ และร่วมแห่เทียนพรรษา ในวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้า นาฬิกา ณ วัดนาหม่อม นำขบวนโดย กลองยาวจากนักเรียนโรงเรียนธรรมโฆสิต ทีมบาสโลป เพื่อนำเทียนพรรษาไปถวายเก้าวัด
ทั่วทิศ หลวงพ่อลิ้นดำมีฤทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ผู้คนเลื่อมใส บนบานทุกอย่างสมหวังเหมือนที่ตั้งใจ ทุกปีนั้นมีงานใหญ่ จัดขึ้นด้วยใจศรัทธา